เข้าใจว่าร่างกายไม่เที่ยง คืออนิจจัง เป็นทุกข์ทุกขัง และไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงคืออนัตตา ยอมรับความจริงนี้ได้ แม้ในยามที่ต้องเผชิญกับความเจ็บป่วย ความแก่หรือความตาย ยอมรับอารมณ์ดีและอารมณ์ไม่ดีที่เกิดขึ้นกับจิตใจได้ เมื่อจิตใจเศร้าหมองหรือฟุ้งซ่าน ก็ให้ยอมรับได้ ไม่ใช่ต่อต้าน การยอมรับสภาวะต่างๆที่เกิดขึ้น จะทำให้จิตใจเป็นกลางต่อทุกสิ่ง ทั้งสุขและทุกข์ ดีและชั่ว เมื่อจิตใจเป็นกลาง จิตจะหมดความดิ้นรน และเข้าถึงความสงบได้อย่างแท้จริง การเข้าสมาธิเพียงอย่างเดียวไม่สามารถแก้ปัญหาความทุกข์ได้ เพราะเมื่อจิตออกจากสมาธิแล้ว กิเลสก็ยังคงอยู่และอาจทวีความรุนแรงขึ้น ทางแก้ที่แท้จริงคือการเข้าใจความจริงของกายและใจ ไม่ใช่เพียงแค่การเข้าใจฌาน ความทุกข์เป็นผล ถ้าเราจะแก้ความทุกข์ เราก็ต้องแก้ที่ต้นเหตุ ไม่ใช่แก้ที่ผล ตรงนี้เป็นเรื่องใหญ่ เหตุต้องละ ผลต้องรู้มัน อย่างชีวิตเรามีความทุกข์ เรารู้มัน ไม่ใช่หนีมัน ไม่มีใครหนีความทุกข์ได้ เหตุของความทุกข์ก็คือ จิตใจเราเข้าไปยึดถือ มีความอยาก มีความยึดถือ อย่างเรายึดถือในร่างกายของเรา พอร่างกายมันแก่ เราก็ทุกข์ ร่างกายเจ็บไข้ จิตใจเราก็ทุกข์ไปด้วย ร่างกายจะตาย เราก็เศร้าโศกเสียใจ หรือจิตใจเรา เวลาเรากระทบอารมณ์ไม่ดี เราก็อยากให้มันพ้นไป อยากให้มันหมดไป กระทบอารมณ์ที่พอใจ เราก็อยากให้มันอยู่นานๆ อยากให้อารมณ์ที่ดีนั้นมันมาบ่อยๆ ถ้าสาวลงไปเราจะพบว่าจริงๆแล้วตัวความอยากความยึดนั่นละ มันทำให้จิตใจของเราเกิดความทุกข์ขึ้นมา เมื่อไรก็ตามที่เรารู้ความจริง ยอมรับความจริง ถ้าจิตใจเรายอมรับความจริงได้ ว่าเราต้องแก่ เราต้องเจ็บ ต้องตาย ยอมรับได้มันก็จะไม่เกิดความอยาก อยากไม่แก่ อยากไม่เจ็บ อยากไม่ตาย ถ้าเรารู้ความจริง ความอยากมันจะไม่เกิด การรู้ความจริงมันเป็นวิชา เรียกว่าวิชา ล้างอวิชชา ล้างความหลงผิดได้ เราไม่หลงผิดเสีย เราเข้าใจความจริงของร่างกายนี้ ร่างกายต้องแก่ ต้องเจ็บ ต้องตาย จิตใจมันยอมรับความจริงตรงนี้ได้ มันจะไม่เกิดความอยาก ไม่เกิดความดิ้นรน เวลาที่ร่างกายนี้มันแก่ ก็ไม่อยากจะไม่แก่ แก่แล้วก็อยากกลับมาเป็นหนุ่มเป็นสาว ความอยากเกิดทีไร ความดิ้นรนปรุงแต่งของจิตก็เกิดทุกที ความทุกข์ก็เกิดทุกที เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นความจริงของร่างกาย อะไรจะเกิดขึ้นในร่างกายต่อไปนี้ จิตใจจะไม่ทุกข์ ทำนองเดียวกันถ้าเราเห็นความจริงของจิตใจ ต่อไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในจิตใจ เราก็จะไม่ทุกข์ ความจริงของจิตใจมันก็คือมันไม่เที่ยง จิตใจที่มีความสุข มันก็อยู่ได้ชั่วคราว จิตใจที่มีความทุกข์ มันก็อยู่ชั่วคราว จิตใจที่ดี มันก็อยู่ชั่วคราว จิตใจที่ไม่ดี อย่างจิตใจที่โลภ ที่โกรธ ที่หลง มันก็อยู่ชั่วคราว จิตใจที่ดีเราก็สั่งไม่ได้ ควบคุมไม่ได้ จิตใจเป็นของที่อยู่นอกเหนืออำนาจบังคับของเรา สั่งไม่ได้ จิตใจมันจะฟุ้งซ่าน บอกอย่าฟุ้งซ่าน สั่งไม่ได้ จิตใจจะทุกข์ บอกว่าอย่าทุกข์ สั่งไม่ได้ จิตใจไม่ได้มีความสุข สั่งว่าจงมีความสุข สั่งไม่ได้ จะโกรธขึ้นมา เราสั่งตัวเองอย่าโกรธ อย่าโกรธ มันก็สั่งไม่ได้ มันก็โกรธจนได้ อย่าโลภหรือบางที ผู้หญิงมีแฟน และแฟนนิสัยไม่ดี ก็ตั้งใจว่าต่อไปนี้ไม่รักมันแล้ว มันมาง้อก็จะไม่คืนดีด้วยแล้ว พอเขามาง้อไม่กี่วันก็คืนดีอีกแล้ว จิตใจมันก็เป็นของที่ควบคุมไม่ได้ บังคับไม่ได้จริงๆ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นถ้าเราเรียนรู้ความจริงของจิตใจ จิตใจนี้มันไม่เที่ยงหรอก มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา อย่างคนทั่วไปอยากให้จิตใจมีความสุขตลอดกาล เป็นเรื่องไร้เดียงสา อยากให้กระทบแต่อารมณ์ที่ดี ไม่กระทบอารมณ์ที่ไม่ดี นี่ก็เป็นเรื่องไร้เดียงสา ทุกอย่างที่ผ่านเข้ามา ล้วนแต่มีความไม่เที่ยง ล้วนแต่เป็นของบังคับไม่ได้ สภาวะทางจิตใจมันเป็นอย่างนั้น สภาวะทางร่างกาย ก็คือมันไม่เที่ยง มันควบคุมไม่ได้ เป็นอนัตตา แล้วมันก็ถูกความทุกข์บีบคั้นอยู่เสมอ ร่างกายเราไม่ใช่ของเดียวหรอก มีความทุกข์บีบคั้นอยู่ตลอดเวลา นั่งนานๆก็ทุกข์ เดินนานๆก็ทุกข์ นอนนานๆก็ทุกข์ ทำอะไรก็ทุกข์ อย่างบางคนบอกทำงานหนัก เมื่อย เหนื่อย ต้องไปนอน คิดว่านอนแล้วมีความสุข นอนแล้วมีความสุขอยู่ประเดี๋ยวเดียวก็เมื่อย ต้องพลิกซ้ายพลิกขวาไปเรื่อย ทำให้ร่างกายเราต้องเคลื่อนไหวอยู่เรื่อยๆ เพราะมันหนีความทุกข์ ถ้ามันไม่ได้เคลื่อนไหวเมื่อไหร่มันทุกข์ ความจริงของร่างกายที่เด่นชัดเลย คือมันทุกข์ และมันไม่อยู่ในอำนาจหรอก เราสั่งไม่ได้ว่าอย่าเจ็บ อย่าป่วย สั่งไม่ได้สักเรื่องหนึ่ง สรุปก็คือ ความจริงของร่างกาย ความจริงของจิตใจก็คือมีลักษณะร่วมกัน คือมันเป็นไตรลักษณ์ เป็นของไม่เที่ยง ร่างกายก็ไม่เที่ยง จิตใจก็ไม่เที่ยง ร่างกายก็ทุกข์ จิตใจก็เป็นทุกข์ อย่างเวลาเราอยู่ในอารมณ์เดียวนานๆ เราอยากฟังเทศน์ ฟังแล้วหลวงพ่อเทศน์ไม่เลิก เดี๋ยวใจเราก็เบื่อละ ทนอยู่ไม่ได้ ไม่ชอบ ทีแรกก็ชอบ อยู่ไปอยู่ไปก็ไม่ชอบ หรือเรารักใครสักคน จีบผู้หญิงมา เรารักมากเลย คิดว่าชีวิตนี้ต้องรักตลอดกาล พอมาอยู่ด้วยกันหลายๆปี ใจเฉยๆ ถ้าไม่ถูกใจก็โกรธกันเสียอีก ความจริงของชีวิตมีแต่ของที่ทนอยู่ไม่ได้ ทนอยู่ในอารมณ์เดิมนานๆไม่ได้ กระทั่งอารมณ์ในฌานสมาบัติ เข้าฌานไปมีความสุขอยู่ได้เป็นวันๆ เสร็จแล้วก็ต้องออกจากฌานนั้นมา มันทนอยู่กับฌานต่อไปไม่ได้ เรียกว่ามันถูกบีบคั้นอยู่ตลอดเวลา แล้วมันก็บังคับไม่ได้ ควบคุมไม่ได้ ฉะนั้นความจริงของร่างกาย ความจริงของจิตใจก็คืออนิจจัง ทุกขัง อนัตตา นี่คือความจริง ถ้าหากจิตใจเรายอมรับความจริงตรงนี้ได้ จิตใจก็จะหมดความอยาก หมดความยึดถือ หมดความดิ้นรน ไม่ดิ้นรน ไม่ปรุงแต่ง สภาวะอะไรเกิด จิตก็โอเค ตอนนี้มันจะแก่ก็โอเค ธรรมดา เวลามันจะเจ็บ จิตมันก็รู้ความจริงแล้ว ร่างกายไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา ก็โอเค มันจะเจ็บก็ยอมรับได้ มันจะตายก็ยอมรับได้ มันจะพลัดพรากจากคนที่เรารัก ก็ยอมรับได้ เพราะมันเข้าใจแล้วว่า อารมณ์ที่ดีทั้งหลายก็อยู่ได้ชั่วคราว เวลาเราเจอกับอารมณ์ที่ไม่ดีในชีวิตเรา จิตใจเศร้าหมอง เราก็ยอมรับได้ หรือเวลาจิตใจฟุ้งซ่าน เราก็ยอมรับได้ ไม่ใช่ยอมรับได้เฉพาะจิตที่ดีๆ ถ้าเราภาวนาเรื่อยๆ จิตที่ไม่ดีเราก็ยอมรับได้ จิตมันจะเป็นกลางต่อทุกๆสภาวะ ต่อสุขและทุกข์ ต่อดีและชั่ว เมื่อจิตเข้าไปสู่ความเป็นกลางได้ จิตก็หมดความดิ้นรน เมื่อจิตหมดความดิ้นรน จิตก็เข้าถึงความสงบอย่างแท้จริง